พ่อจะพาขึ้นไปนอนเออแต่ว่าพ่อพ่ออุ้มลูกแล้วก็ปีนขึ้นไปไม่ได้อะลูกลงก่อนแล้วกันนะไปขึ้นไปนอนลูกลูกลูกติดบันได <laughs> พ่อพ่อไม่ตั้งใจนะลูกนะ
Yeah, there's no mercy in this.
<laughs> เอาล่ะในคลิปนี้นะคะพี่นิวก็ได้มาแต่งตัวเป็นคุณพ่อจากแมป Weird Strict Dad นั่นเองนะคะหรือว่าคุณพ่อจอมเข้มงวดนั่นเองนะในคลิปนี้ไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยวเราจะแต่งเป็นคุณพ่อจอมเข้มงวด Weird Strict Dad เนี่ยเข้าไปใน Brookhaven กันไปดูกันนะคะว่าคนใน Brookhaven เนี่ยจะรู้จักไหมบอกเลยนะคะว่าภารกิจนี้จะตลกหรือว่าจะน่ากลัวก็ไปดูกันเลยเอาแหละตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ <laughs> มาถึงแล้วก็มาเจอเด็กช่างกลเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเจอคนไทยเลยคนไทยหรือเปล่าเอามาจุดระเบิดซะด้วยเราต้องแบบว่าแอบเข้าไปในบ้านเขากันนะคะเพื่อที่จะไปหลอกหลอนนั่นเอง <laughs> ไปดูกันว่าถ้าเกิดเราแอบเข้าไปเนี่ยเขาแบบเออจะตกใจไหมอะไรแบบนี้นะไปฟึบอ่ะเข้ามาตรงตรงไหนห้องนอนโหทะลุมาห้องนอนเลยอ่ะเก็บที่นอนก่อนเดี๋ยวเขาเห็นตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านเขาได้แล้วแอบแอบหน่อยดิแอบแอบหน่อยถ้าเกิดเรายืนตรงเนี้ยเขาจะตกใจไหมเนี่ยจะเห็นว่าเจ้าของบ้านนั่นน่ะยืนอยู่ตรงนั้นนะทุกคนไม่แน่ใจว่ากำลังแบบว่ายืนแต่งตัวหรือเปล่าแต่ว่าเราเนี่ยจะยืนเป็นคุณพ่อจอมเข้มงวดอยู่ตรงนี้แต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเธอกำลังยืนคุยกับใครก็ไม่รู้อุ๊ยเธอหันหน้ามาแล้วอุ๊ยเธออาจกำลังแต่งตัวเสร็จแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะเราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเธอจะเดินมาตรงนี้หรือเปล่าเอาความจริงนะถ้าเกิดพี่นิวเดินมาเนี่ยแล้วไม่เห็นหน้าแบบเนี้ยนะตกใจนะหรือว่าเราต้องทำการแบบว่าส่งเสียงสักหน่อยไหมลองแบบว่าดีดกีตาร์นะนี่เป็นไงคุณพ่อโรแมนติกเวอร์ดีดกีตาร์นะเตรงเตรงเตงเตงเตรงเตรงเตงเตงเรียกเสียงกีตาร์เธอเธอเดินมาแล้ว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 เก็บกีตาร์ก่อนเหมือนกับว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เอ๊ะเสียงอะไรนะเสียงอะไรเอาเดินไปไหนอะเดินไปไหนอ๋อเธออยู่ตรงตู้เย็นอ๋อกำลังแบบว่ายืนกินพิซซ่านะตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้ว่าเรายืนตรงนี้เต็งเตงเต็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 งเอ๊ะนี่มันเสียงกีตาร์หรือว่าเสียงระนาดอ๋อรู้สึกว่าเสียงกีตาร์ไม่ได้ผลแล้วเฮ้ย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 ไปไหนไปไหนแบบนี้ไม่น่าได้ผลแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่านะยังไงเธอก็ไม่เห็นเราสักทีแล้วตอนนี้เธอก็ไปไหนอ้ามาดูกันนะนี่เรายืนตรงนี้แล้วนะเธอเห็นเราแล้วเธอเห็นเราแล้วจะแบนไหมมาลุ้นกันนะฮะ You know me รู้จักใช่ไหมจ๊ะรู้ไหมว่าฉันคือใครแต่งหน้าสวยมากรู้ไหมจ๊ะว่าฉันคือใครอ่ะรู้ไหม <laughs> ฉันคือคุณพ่อจอมเข้มงวดแล้วใครมาบ้านเธอนั่นน่ะอ้าวเรียบร้อย <laughs> โอเคแบนแล้วโดนแบนคุณพ่อโดนแบนนี่เลยบ้านหลังนี้แบนเราไปเมื่อกี้นี้แล้วเราก็มาเจอสองสาวใส่ชุดโอ้โหน่ารักมากวันคริสต์มาสเราก็เลยถามสาวๆไปว่ารู้จักเราไหมรู้จักเราป้าจ๊ะ Do you know me แล้วสาวก็บอกว่ารู้จักเนี่ยเขาเลยบอกว่ารู้จักรู้จักแสดงว่าเธอต้องเคยเล่นแมปคุณพ่อจอมเข้มงวดแน่ๆแล้วสาวก็บอกว่าฉันรู้เธอน่ะอยู่ในแมป Strict Weird Dad อ๋อใช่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 แล้วจ้า เอ๊ะแต่ว่าเธอสลับกันนะ Weird Strict Dad ไม่ใช่หรอ เออนั่นแหละฉันเคยเล่นแบบเธอโอเคเธอรู้จักเราเย่แล้วเธอก็ถามเราว่าเธอเป็นพ่อเหรอเราก็เลยบอกไปว่าใช่ใช่เราเป็นพ่อจะบอกว่าเธอเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหบ้านน่าอยู่มากเลยอะถ้าเกิดเราขอเดินเข้าไปในบ้านเธอเธอจะแบนเราไหมเนาะเธอจะกลัวเราหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอชอบหรือเปล่าที่ให้เราอยู่ในบ้าน <laughs> แล้วเธอก็บอกว่าโอเคเธอคือพ่อใหม่ของเราเออตอนนี้เรากลายเป็นพ่อของพวกเธอไปแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าพวกเธอนี่คือไม่กลัวเราแต่อย่างใดไหนๆเราก็เป็นพ่อของพวกเธอแล้วเราก็ต้องเข้มงวดกับเธอเพราะว่าบทบาทของเราเนี่ยเป็นพ่อที่เข้มงวดมากๆไปจ้ะเราขึ้นไปดูกันพวกเธอไปไหนแล้วอะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหขึ้นไปชั้นนู้นเลยเหรอเอาขึ้นไปยังไงอะแล้วคราวนี้นะเราก็เลยบอกกับพวกเธอไปว่าเฮ้ยพวกเธอไปนอนเดี๋ยวนี้ไปนอนได้แล้วไปนอนเดี๋ยวนี้เลยแล้วเธอก็บอกว่าโอเคนะแล้วเธอก็ไปนอนอ่าเชื่อฟังคำสั่งพ่อดีมากเออปิดไฟปิดไฟอ่ะแล้วก็ปิดไฟให้เธอนะนอนไปนะลูกนะต้องเชื่อฟังคำสั่งพ่อนะแล้วเธอก็ทำเป็นเหมือนกับว่าเธอกำลังกลนะ <laughs> โอเคเนียนมากสมบทบาทสุดๆนอนไปนอนไปส่วนพ่อจะลงไปด้านล่างตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มถือว่าเป็นเวลากำลังดีเอ๊ะแต่ดูเหมือนว่ามีคนหนึ่งลุกขึ้นมาอะไรอ่ะเอาลุกขึ้นมาทำไมอ่ะเดี๋ยวมาทำอะไรกันฮะไม่ได้นะขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวนี้ขึ้นไป no จะมากินอะไรตอนนี้ไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวนี้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวลูกลูกเป็นลมเหรอลูกอ้าวลูกเล่นในสมบทบาทมากพ่อจะพาขึ้นไปนอนเออแต่ว่าพ่อพ่ออุ้มลูกแล้วก็ปีนขึ้นไปไม่ได้อะลูกลงก่อนแล้วกันนะไปขึ้นไปนอนลูกลูกลูกติดบันได <laughs> พ่อพ่อไม่ตั้งใจนะลูกนะอ้าวเดี๋ยวเอาทำยังไงล่ะคราวนี้ลูกติดเข้าไปในบันไดแล้วลูกเออเออลูกลูก <laughs> sorry นะลูกนะ sorry นะเดี๋ยวขึ้นไปนอนเดี๋ยวนี้อีกคนนึงไปไหนแล้วไปดูดิอีกคนนึงอยู่ไหนแล้วอ่ะขึ้นมาอ๋ออีกคนนึงกำลังนอนอยู่เอาลูกทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ทำไมดื้อกันจังเลยให้ลูกเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปนอนได้แล้วไปอย่าให้พ่อต้องไล่อ้าวเราก็บอกกับพวกเธอไปว่าหลับเดี๋ยวนี้อ่าแล้วเธอก็บอกหลับอยู่ค่ะหลับอยู่และตอนนี้ลูกๆเราก็นอนอยู่งั้นเราก็ปิดไฟแล้วกันนะปิดไฟให้หมดในบ้านเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วอ้าวแผ่นดินไหวจ้าแผ่นดินไหวเป็นไงล่ะแผ่นดินไหวไปอีกอ่ะเอาเลยเอาให้เต็มที่อ่ะเข้ามาเล่นที่ไรแผ่นดินไหวทุกทีโอ้โห หกจุดสอง ริกเตอร์เลยเหรอแผ่นดินไหวแรงมากแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นไปดูลูกอีกเฮ้ยทำอะไรกันนะเฮ้ยนอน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 เลยนี้นอนนอนเลยโอ้โหมาแอบเล่นคอมกันเหรอเนี่ยเห็นนะลูกเราก็แบบว่ารีบวิ่งไปนอนเลย <laughs> สมบทบาทเวอร์เดี๋ยวพ่อเล่นแทนลูกเดี๋ยวพ่อเล่นแทนนะลูกนอนไปนะตอนนี้เราก็ทำเป็นแบบว่าเล่นคอมนั่งเฝ้าลูกไปก่อนนะดูนะว่าลูกเราจะลุกขึ้นมาหรือไม่ตอนนี้เป็นเวลาจะตีสองแล้วนะลูกอ่าเห็นนะเห็นนะคานด้วยคานด้วยอ่าดูดิคานขึ้นมาไปไหน <laughs> เราก็ทำการวิ่งขึ้นไปทำรายการทำรายการนะทำรายการไปนอนไปนอนเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้จะบอกว่าสมบทบาทของแท้ตอนนี้ลูกเราก็ไปนอนแล้ว <laughs> แล้วเราก็ลงไปข้างล่างผมจะบอกว่าเหมือนในแมป Weird Strict Dad เลยอะเดี๋ยวคราวนี้นะเราจะให้เวลาลูกแบบว่าลงมากินน้ำกับกินข้าวนะดูนะว่าลูกจะลงมาไหมตอนนี้จะเป็นเวลาใกล้ตีสามแล้วนะมาดูกันถ้าเกิดเป็นเวลาหกโมงเช้าแปลว่าลูกเรานี่คือเอาชีวิตรอดเก่งมากอะตอนนี้เธอสองคนนี้ก็แบบว่ากำลังจะลงมานะคะอ่าลงมาเลยจ้าลงมาจ้าลงมาลงมาลงมาสิจ้าให้โอกาสจ้าให้โอกาสดูเหมือนว่าเธอกำลังย่องลงมานะลงมาจ้าลงมาจ้าถ้าเกิดตีสามปุ๊บเราจะวิ่งนะใกล้แล้วใกล้ตีสามแล้วใกล้ตีสามแล้วยังไงตีสามแล้วทำอะไรกันทำอะไรกันฮะทำอะไรกันเอออ้าวเดี๋ยวนะตุยเลยเหรอหนูหนีไม่ทันน่ะหนูได้ตุยดีกว่าอ๋อโอเคหนีไม่ทันเหรอโอเคตุยไปแล้วหนึ่งหนีไม่ทันในขณะที่ด้านบนนั้นอ้าวหายไปไหนล่ะเดี๋ยว <laughs> อีกคนนึงหายไปไหนไม่ได้ขึ้นมานอนเหรอพ่อคะเกมจบแล้วค่ะพวกหนูตุยทั้งคู่เลยอยู่ไหนล่ะอีกคนนึงอ้าวเดี๋ยว <laughs> อ๋อนี่ไงอยู่นี่กันอ้าวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปยังไม่เช้าตอนนี้ตีสี่อยู่ไปนอนไปนอนอ่าฟื้นคืนชีพแล้วคือจะบอกว่าอีกคนนึงตุยแล้วก็ game over ไปแล้วเพราะฉะนั้นเหลือแค่คนเดียว <laughs> เหลือแค่คนเดียวใช่ไหมอ่าอีกคนนึงคือตุยออกจากเกมไปแล้วมาตอนนี้เราก็เดินลงมานะเราก็ให้โอกาสลูกคนนี้ถึงเวลาตีห้าแล้วกันนะตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะซึ่งลูกเราอยู่ด้านบนนู้นทำอะไรก็ไม่รู้ลูกเราทำอะไรอะฮะอ้าวหายไปแล้วหายคู่เลยคราวนี้อ้าวหายของแท้อ้าวอยู่นู่นทุกคนอยู่นู่นลูกเราอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อแอบขึ้นไปตรงคานด้านบนเหรอโอ้ลูกเราฉลาดมากเลยอ่ะแน่จริงพ่อก็ขึ้นมาเด้ขึ้นมาเด้งั้นเดี๋ยวพ่อขอวางบันไดก็แล้วกันนะลูกนะอ่ะพ่อต้องวางบันไดแล้วแหละอ่ะพ่อขึ้นมาแล้วลูกพ่อขึ้นมาแล้วจ้าอ้าวลูกลูกกระโดดลง <laughs> ลูกกระโดดลงแล้วลูกก็กลับไปนอนเตียงถ้าเกิดลูกกลับไปนอนเตียงลูกรอดนะตอนนี้ใกล้หกโมงเช้าแล้วทุกคนนะดูดิใกล้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นลูกน่าจะรอดชีวิตแล้วแหละหกโมงเช้าแล้วลูกหกโมงเช้าแล้วตื่นได้แล้วอ่ะเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วเราก็ทำการเปิดไฟในบ้านนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอ่ะเห็นไหมว่าเป็นเวลานี่เป็นเวลาเช้าแล้วนะแล้วเราก็ถามเธอว่านี่นี่ลูกน้องลูกหายไปไหนล่ะฮะลูกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะเอออยู่กันสองคนอีกคนนึงหายไปลูกบอกว่าลูกไม่รู้แล้วลูกเราก็ลงมาทานข้าวโอเคเลยส่วนอีกคนนึงนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> แล้วลูกเราก็ไปดูดฝุ่นโอ้โหลูกเราคือดีมากนะจะบอกว่าเชื่อแหละว่าเธอสองคนนี้เคยเล่นแบบ Weird Strict Dad จริงๆ <laughs> คือแบบว่าเล่นได้สมบทบาทมากอะแต่ว่าอีกคนนึงหายไปไหนก็ไม่รู้ดิต่อไปเดี๋ยวเรามาบ้านถัดไปดีกว่านะอย่างเช่นบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราแบบว่ามายืนตรงนี้เลยนะมายืนตรงกระจกหน้าบ้านเขาแบบนี้นะไม่รู้ว่าจะเดินมากันไหมเขาจะรู้จักกันหรือเปล่าเฮ้ยเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วฮะกลัวด้วยกลัวด้วย <laughs> เราก็เลยถามพวกเธอไปว่าพวกเธอรู้จักฉันหรือเปล่าว่าฉันคือใครเธอบอกว่าไม่ไม่รู้จักเออตอบว่าไม่เลยเหรอไม่รู้จักเหรอโอ้โหถ้าเกิดไม่รู้จักแบบนี้ก็จบเลยนะเธอคนนี้ก็บอกว่าไม่รู้จักไม่รู้จักเราทั้งคู่เลยแล้วกลัวเราทำไมเนี่ยอะโถ หรือว่าหน้าตาเราน่ากลัวเหรอโอเคสรุปว่าไม่รู้จักหน้าตานายนี่คือนี่มันเด็กทารกชัดๆเราก็เลยถามเขาไปว่าเขารู้จักเราไหมเขาบอกว่าไม่รู้จักด้วยนะไอเราก็นึกว่ารู้จักโอเคสรุปว่าไม่รู้จักอ่ะก็จะบอกว่าในคลิปนี้นะสนุกมากๆเลยถ้าเกิดใครอยากแบบว่ามาปลอมตัวเป็นคุณพ่อจอมเข้มงวดจากแบบ Weird Strict Dad นะคะก็ลองมาปลอมตัวกันได้นะมันก็จะเป็นความฮาฮาปนตลกตลกนะทุกคนไม่ได้น่ากลัวเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บทำอะไรกันน่ะเฮ้ยยูทำอะไรกันอ้าวให้ดอกไม้เหรอโอ้ให้ดอกไม้สาวแล้วก็มีผู้ชายคนนึงอย่าบอกกันนะว่าแย่งกันจีบสาวอะอ๋อสงสัยว่าแย่งกันจีบสาวแน่เลยอะนี่พวกนายอยากมีพ่อไหมเราเป็นพ่อให้พวกนายได้นะฮะเราเป็นพ่อให้พวกนายได้เด้อ